ปัญจัคคทายก พราหมณ์ผู้ยึดคติให้ทานก่อน แล้วค่อยกิน พระไตรปิฎก อรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบทภิกขุวรรคที่ 25 พราหมณ์และภรรยา ชาวสาวัตถีคู่หนึ่ง มีอาชีพทำนา พื้นนาอยู่นอกกรุง มีพวกกรรมกรดูแล ในการทำนาแต่ละครั้ง พราหมณ์จะมีธรรมเนียมปฏิบัติของตนเป็นประจำ คือ ถือโอกาสทำทานแก่สมณพราหมณ์ ควบคู่ไปกับการได้ผลผลิต ซึ่งแตกต่างจากพราหมณ์ชาวนาคนอื่นๆ ที่จะเริ่มให้ทานตั้งแต่เริ่มไถนา ดังนี้ 1. ทำทานในเวลาที่ข้าวเก็บเกี่ยวได้แล้ว 2. ทำทานเวลาขนข้าวจากท้องนา เข้าไปรวมที่ลานข้าว 3. ทำทานในเวลานวดข้าว เช่นฟาดมัดข้าวกับครก เพื่อให้เม็ดข้าวร่วง หรือกองมัดข้าวรวมกัน แล้วใช้โคเดินวนบนกองมัดข้าว ให้เม็ดร่วง 4. ทำทานในเวลาเอาข้าวสารใส่หม้อ นำข้าวเปลือกที่นวดแล้ว มาขัดสีให้เปลือกข้าว หลุดออกเป็นข้าวสาร 5. ทำทานในเวลาข้าวสุกแล้ว ตักออกใส่ภาชนะ เช่นชาม จาน พึงทราบว่าพราหมณ์ จะจัดเตรียมไทยธรรมต่างๆ ไว้ทำทานในการ ที่ถือว่าเป็นมงคลทั้งห้าการนี้ ด้วยเหตุนี้ ชาวเมืองจึงเรียกพราหมณ์คนนี้ว่า ปัญจัคคทายก หมายถึงผู้ให้ทานชั้นเลิศ5 ครั้ง และเขายังมีความประพฤติพิเศษ ส่วนตน อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเห็นผู้ขอ หรือว่าสมณพราหมณ์มาขอ เขาจะต้องให้ทานก่อน แล้วจึงจะบริโภค ถ้ายังไม่ได้ให้ทาน เขาก็จะไม่บริโภค ส่วนนางพรามณีผู้เป็นภรรยา ก็เป็นคนที่เชื่อฟัง ปรนนิบัติสามีอย่างดี เพียงแต่นางไม่ได้ยึดถือว่า จะต้องให้แก่ผู้อื่นก่อน แล้วจึงบริโภค ทั้งสองคนต่างรู้กันแล้วว่า โลกมีพระพุทธเจ้า และมาประทับอยู่ที่สาวัตถี พราหมณ์ปัญจัคคทายก ประพฤติธรรมเนียมทานนั้นเรื่อยมา จนวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน กรุงสาวัตถี ทรงตรวจดูสัตว์โลกแล้วพบว่า พราหมณ์และภรรยา มีอุปนิสัย บารมีถึงพร้อมที่จะฟังธรรมแล้ว ปฏิบัติตามจนบรรลุมรรคผลได้ ที่จะบรรลุอริยผลที่สาม คืออนาคามีผล ทรงกำหนดเวลาแล้วเลือกเสด็จมาประทับ ยืนอยู่หน้าประตูเรือน ขณะที่พราหมณ์กำลังนั่งบริโภคอาหาร อยู่ที่โต๊ะอาหาร นั่งหันหลังให้ประตูเรือน มีนางพรามณี นั่งมองสามีบริโภคอยู่ตรงข้าม พราหมณ์ไม่รู้ว่า พระพุทธเจ้ามาประทับยืนอยู่หน้าบ้าน แต่นางพรามณีเห็นแล้ว นางคิดว่า พระสมณโคดมมายืนอยู่ เราทำเฉยๆเสีย เดี๋ยวท่านก็จะเสด็จต่อไป ยังเรือนอื่นๆเอง พระพุทธเจ้า ยังประทับอยู่ที่เดิม นางพรามณีเริ่มร้อนใจว่า สามีของเรา เพิ่งบริโภคไปได้นิดเดียว ถ้าเขาหันไปเห็นว่ามีสมณะมา เขาก็จะให้อาหาร ที่อยู่บนโต๊ะนี้ไป เราเอง ก็จะต้องหุงหาอาหารให้ใหม่ เราเองก็ยังไม่ได้กิน พระสมณโคดม อยากยืนก็จงยืนต่อไปแล้วกัน นางพรามณี ลุกขึ้นไปยืนข้างหลังสามี คิดว่า เราจะยืนบังไว้ สามีเราหันมา ก็จะไม่เห็นพระสมณโคดม ยืนได้สักครู่หนึ่ง นางก็หันไปมอง ก็ยังเห็นพระพุทธเจ้าประทับยืนอยู่อีก คราวนี้นางคิดว่า เราจะต้องไปบอกให้ท่าน ไปบิณฑบาตข้างหน้าเถิด ถ้าเราไม่ไปบอกท่าน ก็คงจะไม่ยอมไปแน่ๆแล้วนางก็เดินไปทางประตูบ้าน อย่างเงียบๆใกล้แล้วพูดเบาๆว่า นิมนต์ท่านไปข้างหน้าก่อนนะ พระพุทธเจ้าทรงสั่นพระเศียร บ่งให้รู้ว่า ไม่ไป นางพรามณีเห็นแล้วนึกขำ กลั้นหัวเราะไว้ไม่ได้ หัวเราะเสียงดังออกมา พร้อมๆกับที่นางหัวเราะนั้น พระศาสดา ก็ทรงเปล่งพระรัศมี6ประการ พระฉัพพรรณรังสีเข้าไปในเรือน พราหมณ์ได้ยินเสียงหัวเราะ พร้อมๆกับเห็นประกายแสงสว่าง จึงหันไปมอง เห็นว่า เป็นพระสมณโคดมเสด็จมา จึงรีบลุกยืน กล่าวตำหนิภรรยาว่า แม่คุณ แม่ไม่บอกเราว่า พระราชบุตร พระโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ เสด็จมายืนอยู่หน้าบ้าน เธอทำให้เราเสียความตั้งใจ เธอทำสิ่งที่ไม่สมควรแล้ว พราหมณ์ยกถาดอาหาร ที่ตนบริโภคไปแล้วครึ่งหนึ่ง เดินมาใกล้แล้วทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ปกติข้าพระองค์ จะให้ทานอันเลิศในห้าการ และมีปกติให้ทาน แก่ผู้ขอก่อน แล้วจึงบริโภคทีหลัง อาหารนี้ข้าพระองค์บริโภคไปแล้วครึ่งหนึ่ง ยังเหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่ง ข้าพระองค์ ขอถวายส่วนที่เหลือนี้ แก่พระองค์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านพราหมณ์ ภัตที่ท่านยังไม่ได้บริโภคก็ดี บริโภคไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ดี สมควรแก่เราทั้งนั้น แม้ภัตที่เหลือจากการบริโภค ก็สมควรแก่เราเช่นกัน เพราะพวกเรา ก็เป็นเช่นเปรต ที่ต้องอาศัยทาน ที่ผู้อื่นให้ดำรงชีพเหมือนกัน แล้วตรัสพระคาถาว่า ภิกษุอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพ ได้อาหารใด ปราณีตก็ตาม ปานกลางก็ตาม หรืออาหารเหลือก็ตาม ภิกษุฉันแล้ว ไม่ควรติหรือชมอาหารนั้น นักปราชญ์ย่อมสรรเสริญภิกษุนั้นว่า เป็นมุนี พราหมณ์ฟังแล้วเกิดความเลื่อมใสมาก คิดว่า น่าอัศจรรย์มาก พระราชบุตรผู้ได้ชื่อว่า เป็นดุจดวงประทีปใหญ่ของโลก มิได้ทรงรังเกียจอาหารเหลือเดนเลย ก็อาหารที่เราจะถวายนี้ ก็ไม่ใช่อาหารเดน เรายิ่งยินดีจะถวายเป็นอย่างยิ่ง พราหมณ์นำอาหาร ใส่ลงในบาตรแล้วไหว้ พร้อมกับทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระองค์ ตรัสเรียกเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ภิกษุ ข้าพระองค์ขอทูลว่า ด้วยเหตุใดบุคคลจึงชื่อว่า ภิกษุ พระศาสดา ทรงใคร่ครวญดูอัธยาศัย ของสามีภรรยาคู่นี้แล้ว ทรงทราบว่า ครั้งสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ทั้งสองคนนี้ เคยได้ฟังธรรมเรื่องรูปนามมาแล้ว จึงตรัสว่า บุคคลผู้ไม่กำหนัด ไม่คล้องอยู่ในนามรูป จึงชื่อว่าภิกษุ แล้วตรัสพระคาถาว่า ผู้ใดไม่ยึดถือในนาม และรูปทั้งปวง ว่าเป็นของเรา และผู้ใดเป็นผู้ไม่เศร้าโศก เมื่อรูปนามนั้นเสื่อมสิ้นไป ผู้นั้นแล เราเรียกว่าภิกษุ จบพระธรรมเทศนา พราหมณ์และภรรยา บรรลุอนาคามิผล เป็นพระอริยอนาคามี เป็นอุบาสกอุบาสิกา ในพระศาสนาแล้ว